ญี่ปุ่นญี่ปุ่นหรือเปล่า
โอ้น้ำท่วมนะ
น้ำท่วม
น้ำท่วม มันจะสูงขนาดน้ำเข้ามา
น้ำสวยมาก รีบหรือเปล่า ร้อนใช่
ทำอะไรนี่เรา
ไม่ไหว
ก็อยากได้อ่ะ
ร้อน
อันเดี๋ยวต้องเอาไหนใส่รถก่อนไหมครับน่าจะได้เอาใส่ก่อนขอบคุณครับ
ได้เลยได้เลย
ถ่ายไปแล้ว
ร้อน ร้อน
ไม่ถ่ายวันหลังแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะแต่งตัวมาดีๆมาอีกแล้วกัน
รอทุกวันเลย
พี่จุ๋มไปปะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ว่าพี่จะไปแล้ว จะไม่ไปแล้วไปแล้ว ชวนผิดคนเลยชวนผิดคนแล้วชวนคนไม่